มื้อนี้สีสันบ่แดงปานใดเพราะว่า ใส่บักพริกก่อน สวัสดีพี่น้องแฟนเพจมื้อนี้เราสิมาตำบักหุ่งเนาะ ฝากฝากกดติดตามเพจอ่า ชายแน็กแฟนเพจนำแหน่ก็แล้วกันเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วมื้อนี้เราสิมาตำบักหุ่งบ้านๆพี่น้องอืมเดี๋ยวกล้องแพนมาตำบักหุ่งเนาะ บ่ ใส่บักพริก นี่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย เด้อผู้ใดอยากได้น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาร้าชายแน็กก็ สิเข้าเร็วๆนี้เนาะกำลังสั่งโรงงานผลิตอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ แฟนเพจเนาะผู้ใดกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่ ครับเนาะ อืม ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็มานำเด้อมื้อนี้ เออมื้อนี้เราก็มาตำบักหุ่ง แบบบ้านๆเนาะอืม ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งก็ สั่งน้ำปลาร้าได้เด้อผู้ใดที่สนใจเนาะ
เอาเอามีดบัง
มีดบัง นี่แหละพี่น้อง อีสานบ้านๆของเราผู้ใดที่สนอกสนใจเด้อใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าสูตรเข้มข้นเด้อนี่ น้ำปลาร้าชายแน็กสูตรเข้มข้นเด้อผู้ใดสนอกสนใจก็ อย่าลืมมาอุดหนุนได้นะครับ เนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามเพจก็ฝากนำแหน่เด้อฝากกดติดตามเพจชายแน็ก เนาะชายแน็กแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้ออืมสิมีสาระดีๆเนาะการทำอาหาร การเลี้ยงวัวเว้าเรื่องตลกตะแลงไปเนาะฝากกดติดตามนำ มื้อนี้สีสันบ่แดงปานใดเพราะว่า ใส่บักพริกก่อนพี่น้อง อืม
ตักขึ้นมา
บักพริกสดมันบ่แม่นบักพริกแดง มื้อนี้ตำแบบบ้านๆเนาะ เบิ่งหาเราซิม อืมคำใหญ่ๆ อืม แซ่บพี่น้องมาหอมกัน อืม แซ่บแล้ว บ่ได้ใส่ฮอดน้ำปลาลืมเอาลงมา ตำน้อยๆเจาะๆพอได้จ้ำเป็นแจ่วเนี่ย มาเด้อผู้ใดกินข้าวนำกัน อืม